อ่าสวัสดีค่ะ มาเบิ่งเลขลาวกันเนาะค่ะ เลขลาวเมื่อคืนนี่เนาะออกสองทุ่มครึ่ง วันที่สิบ เขาแต่วิ่ง เขาวิ่งสี่กับห้าค่ะ เขาสี่ ออกสองสี่เนาะเก้าเก้าเก้าแปดสองสี่จ้ะ จับคู่ให้บ่ถือเลยยายคำปินน่ะ ติดเก้าอยู่ ติดแต่เก้าบ่มีแปดนะผิดก็คือว่าผิด อันสูตรนี่สิบ่เฮ็ดแล้วเดี๋ยวลงสูตรใหม่ให้ได้อค่ะเด้อ สูตรใหม่แม่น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 บางอย่างนี่ก็เข้าเข้าสองสี่แม่นแม่นเลย เข้าสองสี่เลยบางอย่างนี่นี่เด้อมีหลักฐานให้เบิ่งได้อค่ะ แต่บ่ได้ลงซื่อๆเด้สองสี่ นี่ละ เนี่ยสูตรว่าสูตรเข้าสองสี่นี่แหละสิเอาลงให้เบิ่งบนเลยล่ะ สูตรนี่สูตรบนโดยตรงเลยค่ะ มา ลาวพัฒนา หวยลาว ที่สิบสองกคหก หก สิบสองกับวันพุธเนาะ วันพุธ เอาเด่นก่อนนะเด่น สูตรนี่เข่าเด้อค่ะเด้อ เด่นเท่าไหร่วะเด่นหก กับเจ็ดเด้องวดนี้เด้อ เด่นหกกับเจ็ด เด่นนี่ก็อีกสูตรหนึ่งค่ะ แต่ว่า อีกสูตรหนึ่ง เดี๋ยวสิจับคู่ให้อีกสูตรหนึ่งมีแปดแปด แปดแปดและแปดหยังแปดแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่งแปดสอง สิบคู่ สูตรสิบคู่ล่ะค่ะ เข้าดีสูตรนี่ เด่นกับเข้าเด้อค่ะเด้อ บนจะบนมึงยากับเข้าสองสี่บนบน นะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ ลาววันที่สิบสอง สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำหน่อยค่ะเด้อ